ไม่มีใคร ไอโฟน100ต้องเป็นของฉัน เลยราคาตั้ง1 บาท โอ้โห แพงที่สุดในโลกเลย ทำอะไรอ่ะน้องป้อม หนูกำลังขโมยโทรศัพท์ของพี่ปลาหมออยู่น่ะ ราคาตั้ง1 บาท iPhone 100เลยนะ ไม่ พี่จะไปฟ้องน้องปลาหมอเดี๋ยวนี้แหละ อะ จะฟ้องพี่ปลาหมอเหรอ อันนี้2 บาท2 บาท2 บาท เอาไหม2 บาทเลยเหรอ2 บาทเลยเหรอ โอ้ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ พี่จะไม่ไปบอก พี่จะไม่ไปบอกน้องปลาหมอเลย โอเค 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 อย่าไปฟ้อง อย่าไปฟ้อง อย่าไปบอก พี่ปลาหมอเลยนะ ไม่ น้องปลาหมอ ว่าไงคะพี่อัน น้องป้าหมากำลังจะขโมยโทรศัพท์ iPhone 100ของน้องปลาหมอน่ะ ฮะ น้องป้อมเนี่ยนะ ได้เจอดีนะน้องป้อม